สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูข้าวคลุกกะปิทำกินเองเครื่องแน่นๆกันเลยนะคะ เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบที่เป็นเครื่องเคียงก่อนนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว หอมแขกพริกสดนะคะ เราจะซอยไว้ แล้วก็จะมีมะม่วงด้วยนะคะ แล้วก็จะสับเตรียมไว้เหมือนกัน ไข่เจียวหั่นฝอย ไข่เจียวเราจะไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ ทอดให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วนำไปหั่นเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปทอดปลาทูกันค่ะ วันนี้เครื่องเคียงแน่นจริงๆนะคะ พอทอดปลาทูเสร็จเราก็จะมาทำหมูหวาน หมูหวานทำแบบง่ายๆนะคะ เกือบไม่รอดค่ะ แต่รสชาติถือว่าผ่าน ก็จะใส่แค่น้ำตาลปี๊บ เนื้อหมูนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ ซอสฝาเขียว แค่นี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการผัดข้าวแบบง่ายๆนะคะ ตามวัตถุดิบที่มีในครัวค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กะปิค่ะ ผัดจนกว่ากะปิจะมีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราถึงจะใส่ข้าวลงไป ส่วนการปรุงรสนะคะ ก็จะปรุงแค่ผงชูรส น้ำตาลนิดหน่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ จัดจานใส่เครื่องเคียงที่เตรียมไว้นะคะ ขอเพิ่มมะนาวสักหนึ่งซีกเอาไว้บีบตัดรสชาติค่ะ จากที่ชิมถือว่าเป็นข้าวคลุกกะปิที่อร่อยเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ